สายชิลค่ะมากินเนื้อย่างคนเดียว กับร้านนี้ค่ะ yakinikulike อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ที่นี่เคยมากินแล้วนะคะ รอบนึงกับแม่ วันนี้ก็มากินคนเดียวค่ะชิลๆวิธีการสั่งอาหารนะคะ สแกน คิว อาร์ code เขามีวิธีการสั่งให้ดูด้วยนะคะ สแกน คิว อาร์ code ก็ดีนะคะ สั่งเองโดยที่ไม่ต้องเรียกพนักงานเลยค่ะ วันนี้สั่งเซตเนื้อคารูบิ แล้วก็เนื้อฮารามิค่ะ ในเซตจะมีข้าวให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีซุป แล้วก็มินิสลัดค่ะ ซอสที่เราชอบที่สุดในร้านนะคะ ก็จะเป็นบาร์บีคิวค่ะ แล้วก็โชยุ garlic ค่ะ อย่าลืมเปิดไฟนะคะ ก่อนย่างเนื้อ ซุปหอมงาอร่อยค่ะ เริ่มย่างเนื้อกันเลย มีเสียงด้วยนะคะ เพื่อจะได้ feel ในการทานค่ะ ความน่าสนใจของร้านนี้ก็คือ มานั่งทานคนเดียวก็ได้ค่ะ ย่างเนื้อชิลๆจะเอาสุกแบบไหนก็ได้ก็แล้วแต่เราเลยค่ะ และความรู้สึกของเราก็คือ เหมือนเล่นเกมย่างอาหารตอนเด็กอะค่ะ มีใครเคยเล่นบ้างหรือเปล่าคะจริงๆ ซอสที่นี่นะคะ มีหลายซอสมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองชิมแล้วกันนะคะ แล้วแต่คนชอบ แต่ส่วนตัวก็คือชอบสองซอสนี้แหละค่ะ มันกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ อันนี้เนื้อฮารามิก็จะเป็นเนื้อที่มี texture แบบเคี้ยวๆเนื้อแน่นๆหน่อยค่ะ แต่ส่วนตัวชอบเนื้อเนี่ยคารูบิค่ะ มันจะมีความมันแทรกเข้ามาค่ะ ไฟลุกกันทีเดียว feel เหมือนกินเบคอนแต่เป็นเบคอนเนื้อละลายในปาก ใครชอบแบบ texture แบบได้เคี้ยวๆหน่อยนะคะ ก็แนะนำอันนี้ค่ะฮารามิราดซอสเข้าไป จริงๆที่นี่เขามีไข่อองเซนด้วยนะคะ เนื้อกินกับไข่เนี่ย มันก็ดึงความหวานของเนื้อออกมาด้วย สั่งคารูบิเพิ่มค่ะ อีกหนึ่งร้อยกรัม ที่นี่เขาจะเสิร์ฟเป็นกรัมนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ ห้าสิบ กรัม หนึ่งร้อย กรัมค่ะ บรรยากาศภายในร้านสามารถมาทานกับครอบครัวได้นะคะ ที่นั่งสำหรับครอบครัวก็มีค่ะอันนี้เราก็จะนั่งแบบเป็นโซนที่แบบคนเดียวชิลๆไปเลยค่ะ และราคาก็จะจ่ายเป็น à la carte นะคะ สั่งเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นค่ะ ถ้าวันไหนนึกอยากจะมาทานอาหารปิ้งย่างใช่ไหมคะ แต่ไม่อยากจะกินแบบขนาดบุฟเฟ่ก็แนะนำนะคะ ที่สำคัญชอบความ private ค่ะ นั่งคนเดียวไปชิลๆไม่ต้องเขินอาย เสร็จแล้วเอาบาร์โค้ดไปจ่ายตังค์นะคะ เท่านี้ค่ะ